สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว โฆษกเพื่อไทย บี้ประยุทธ์ สอบผลข้างเคียงซิโนแวค หยุดโบ้ยความผิดให้ประชาชน โฆษกเพื่อไทยบี้ประยุทธ์ สอบผลข้างเคียงซิโนแวค หยุดโบ้ยความผิดให้ประชาชน ไม่แปลกใจคนอยากย้ายประเทศนางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีสำนักข่าวหลายแห่ง ได้เผยแพร่ข่าว บุคลากรทางการแพทย์ มีอาการข้างเคียง หลังได้รับวัคซีนซิโนแวค ในหลายระดับ นางสาวอรุณีกล่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่รวบอำนาจการสั่งการไว้คนเดียว ได้มีความพยายามสืบหาข้อเท็จจริง ของผลข้างเคียงหลังได้รับวัคซีนหรือไม่ ขณะนี้ประชาชนรู้เพียงว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพ แต่รัฐบาลไม่เคยรายงานจำนวนผู้ที่ได้รับผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนว่ามีกี่ราย คิดเป็นสัดส่วนมากน้อยเพียงใดจากจำนวนผู้ได้รับวัคซีนทั้งหมด ทั้งนี้การที่รัฐบาลพยายามบอกว่าอาการที่เกิดขึ้นคือปฏิกิริยาของร่างกายจากความเครียดหลังถูกฉีดวัคซีนหรือ ไอ เอส อาร์ อาร์ และจะหายไปภายใน สองถึงสาม วัน แต่ในต่างประเทศ เช่น เดนมาร์ก สวีเดน ฝรั่งเศส มาเลเซีย และอินโดนีเซีย และอื่นๆอีกมากมาย หากพบผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนบางยี่ห้อ ที่อาจจะมีผลเชื่อมโยงกับการเกิดลิ่มเลือด จะระงับหรือยกเลิกการฉีดวัคซีนยี่ห้อนั้นทันที แม้จะยังไม่สามารถพิสูจน์ความเชื่อมโยงได้ก็ตามดังนั้นหากรัฐบาลเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง จึงต้อง หนึ่ง ชะลอการฉีดวัคซีนซิโนแวคออกไปก่อน สอง เร่งสืบสวนหาสาเหตุผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนที่แท้จริงทุกกรณี สาม รับผิดชอบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต เพราะรัฐบาลเป็นผู้จัดหาวัคซีนทั้งหมด สี่ รัฐควรเพิ่มค่าเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ หากไม่ชะลอการฉีดวัคซีนซิโนแวค ถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์รักประชาชนจริงดังที่พูดมาตลอด ต้องเร่งสืบหาข้อเท็จจริงทันที ไม่ใช่เอาแต่โทษผู้อื่น ว่าสร้างความกลัว ไม่แปลกใจเลยที่คนรุ่นใหม่จะก่อตั้งเพจย้ายประเทศกันเถอะ เพราะพวกเขามองไม่เห็นอนาคตของตัวเองจากผลงานเชิงประจักษ์ของพลเอกประยุทธ์ในเจ็ดปีที่ผ่านมา นางสาวอรุณีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ